โย่ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแจกมอดภาษาไทยสละไม่ลอยนะครับ วันนี้ พร้อมกับวิธีลงนะครับ ลิงก์อยู่ในใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็สอบถามได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนเมนอยู่แล้ว แล้วเราไปดูวิธีการลงมอดกันเลยนะครับแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่เพจนี้นะครับ จะมีลิงก์ให้อยู่ ก็เหมือนกันครับ แต่ใครที่เข้ามาในโพสต์ครับ ก็กดลิงก์ อันนี้ลิงก์เหมือนกันครับ ลิงก์เหมือนกันเข้าเข้าไปครับจะมีแพ็คภาษาไทยแปดบิต อันนี้โหลดได้ได้ทุกเวอร์ชันครับถึงนี้มันจะเป็นแบบหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบเอ็ดครับเป็นเวอร์ชันเก่าแต่มันโหลดได้ครับ โหลดไปเลยครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาให้โหลดนะครับ ซึ่งผมโหลด ซึ่งผมโหลดไปแล้วนะครับ อันนี้ขอข้ามขั้นตอนการโหลดไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้ามาแอปที่แตกไฟล์นะครับ ของโทรศัพท์หรือของแอปอื่นก็ได้ครับ ที่มันแตกได้นะ นี่เข้ามาที่พื้นที่เก็บข้อมูลภายในครับ กดไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่ครับมันจะมีภาษาไทยครับ นี่ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ นี่ครับ กดเข้าไปครับ จะมี Minecraft ให้เลือกครับ เราก็กดเลือกเลยครับ จะเสมอ หรือเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ครับ ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ก็อย่างนี้แล้วกัน อ่าแค่นี้นะครับ มันก็จะเข้าแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันลงไม่ได้เพราะเพราะผมลงไปแล้วนะครับ อันนี้คลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สอนลงง่ายๆครับ ได้ทุกเวอร์ชันครับ ถ้าใครสงสัยอะไรหรือลงไม่ได้ครับใต้คลิปครับ เดี๋ยวผมมาตอบเม้นทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ